ฆฏิการสูตร ว่าด้วยฆฏิการเทพบุตร ห้าสิบ ฆฏิการเทพบุตรกราบทูลว่า ภิกษุเจ็ดรูป ผู้บังเกิดในพรหมโลกชั้นอวิหา เป็นผู้หลุดพ้นสิ้นราคะและโทสะแล้ว ข้ามพ้นตัณหาที่ซ่านไปในโลกได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุเหล่านั้นคือใครบ้าง ได้ข้ามพ้นเปลือกตม คือบ่วงความตายที่ใครๆข้ามได้แสนยาก การทิ้งกายมนุษย์แล้วก้าวล่วงโยคะอันเป็นทิพย์ได้ ปฏิการเทพบุตรทูลตอบว่า ภิกษุสามรูปเหล่านี้ ภิกษุสามรูปนี้คือท่านอุปกะ ท่านพลคันทะ และท่านปุกุสาติ ภิกษุอีกสี่รูปคือท่านภัททิยะ ท่านขันธเทวะ ท่านพหุทันตี และท่านสิงคิยะ ภิกษุเหล่านั้น และทิ้งกายมนุษย์แล้ว ก้าวล่วงโยคะอันเป็นทิพย์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ท่านผู้ฉลาดมักกล่าวสรรเสริญภิกษุเหล่านั้น ผู้ละบ่วงแห่งมารได้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นรู้ธรรมของใครเล่า จึงตัดเครื่องผูกคือภพได้ ปฏิการเทพบุตรทูลตอบว่า ท่านเหล่านั้นรู้ธรรมของผู้ใด จึงตัดเครื่องผูกคือภพได้ ผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพระผู้มีพระภาค และนอกจากคำสั่งสอนของพระองค์ ถ้าเหล่านั้นรู้ธรรม เป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งนามรูปแล้ว จึงตัดเครื่องผูกคือภพได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ท่านกล่าววาจาลึกซึ้ง ที่รู้ได้ยาก เข้าใจได้ดีได้ยาก ท่านรู้ธรรมของใคร จึงกล่าววาจาเช่นนี้ได้ ปฏิกาลเทพบุตรทูลตอบว่า เมื่อก่อนข้าพระองค์เป็นช่างหม้อ ปั้นหม้ออยู่ในแคว้น เวภลิงคะ เป็นผู้เลี้ยงดูมารดาและบิดา เป็นอุบาสกของพระกัสสปะพุทธเจ้า เว้นขาดจากเมถุนธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีอามิตร ได้เคยเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับพระองค์ ทั้งเคยเป็นสหายของพระองค์ในกาลก่อน ข้าพระองค์รู้จักภิกษุเจ็ดรูปเหล่านี้ ผู้หลุดพ้นแล้วสิ้นราคะและโทสะแล้ว ข้ามพ้นตัณหาที่ซ่านไปในโลกได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า นายช่างหม้อจริงอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละ เมื่อก่อนนั้นท่านเคยเป็นช่างหม้อ ปั้นหม้ออยู่ในแคว้น เวภลิงคะ เป็นผู้เลี้ยงดูมารดาและบิดา เป็นอุบาสกของพระกัสสปะพุทธเจ้า เว้นขาดจากเมถุนธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีอามิตร ได้เคยเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับเรา ทั้งเคยเป็นสหายของเราในกาลก่อน พระสังคีติกาจารย์กล่าวว่า สหายเก่าทั้งสองผู้เคยอบรมตนมาแล้ว เหลือไว้แต่ร่างกายในชาติสุดท้าย ได้มาพบกันด้วยอาการอย่างนี้ ฆฏิการสูตรที่สิบจบ อทิตตวรรค ที่ห้าจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อทิตตสูตร สอง กินทัตสูตร สาม อนนสูตร สี่ เอกมูลสูตร ห้า อโนมิยสูตร หก อัจฉราสูตร เจ็ด วนโรปสูตร แปด เชตวนสูตร เก้า มัจฉริยะ เก้า มัจฉริสูตร สิบ ปฏิการสูตร